สวัสดีครับ วันนี้เรามาตอบคำถามคุณธนานะครับ ถามมาว่าวิธีตั้งเส้นบรรทัดหน้าจอให้เท่ากับสเกล1ต่อ1เท่าของจริงทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือตัวนี้นี่มันจะเป็นปุ่มพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาของการขยายนะครับ เรากดก่อนนะครับที่ซูมเพื่อให้แถบ Property Bar ของ Zoom ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ Option แล้วกดที่ Workspace นะครับ เลื่อนลงมาหาตรงนี้นะครับ Customize นะครับ แล้วตามด้วย Command มันจะมีปุ่มเพิ่มต่างๆให้เรานะครับ แต่เรามันจะมีหลายหมวดมาก ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ย เราอาจจะใช้วิธีนี้ครับ กดค้นหาปุ่ม 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา zoom 1 ต่อ 1 ปิดไป ทีนี้เราก็ยกปุ่มเพิ่มเติมพิเศษเห็นไหมครับ ขึ้นมาที่แถบ ตัวนี้เรายังวางไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะเห็นสีดำๆนี้นะครับ หมายถึงว่าเราวางได้เรากดตรงนี้แล้วเราวาง ปุ่ม1 ต่อ 1 ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดโอเคเพื่อกลับเป็นการยืนยันนะครับ ทีนี้เวลาเราทำงานเนี่ย ลูกค้าก็ต้องการดูขนาดจริงก่อนพิมพ์ เราก็สามารถทำให้ดูได้เลย โดยเราจะทำงานไปก่อน พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะกดให้เขาดูนะครับ ขยายแบบ1 ต่อ 1คือชิ้นงานจริงๆที่ตัดเนี่ยก็จะสูงเท่านี้จริงๆ มองจากหน้าจอจะเหมือนกับของจริงเลย แต่มันก็ไม่แม่นยำทีเดียวนะครับ อาจต้องมีการปรับหน้าจอยืดหด แล้วเอาบรรทัดทาบดู ตั้งให้ตรง มันก็จะใช้ได้นะครับ กด1 ต่อ 1นะครับ ถ้าเราเอาบรรทัดมาทาบกับเส้นนี้มันจะเท่ากับขนาดของมันพอดีเลย ถ้าเวลาเราจักจะลบนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ กดให้คอมมานด์ขึ้นมาก่อน แล้วเรายกมาทิ้งไว้ข้างนอก มันจะลบทิ้งไป แต่ต้องกดโอเคทุกครั้งนะครับ มันจะยืนยันคำสั่งตัวเดิม ขอบคุณครับ